สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิภาคบ่าย ภาคบ่ายนะครับผม วันที่สองเดือนสิบปีหกเจ็ดนะครับผม สำหรับภาคบ่ายเมื่อวานนี้ให้หนึ่งกับสองฟันหนึ่ง ฟัน ไม่ถูก ฟันหนึ่งมาสอง สองสี่สี่สองไม่มีนะครับผมเสียดายนะ ไม่มานะเข้าแค่ตัวเด่นสอง แต่ว่าเข้าสามตัวนะครับผม เข้าสามตัวนะหนึ่งเจ็ดเก้าเนาะ หนึ่งเจ็ดเก้า อ๋อออกหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดนะ หนึ่งเก้าเจ็ด ของเราเข้าหนึ่งเจ็ดเก้านะ มาดูของวันนี้ครับผม บ่ายวันนี้เด่น เหมือนกันเลยเก้ากับศูนย์นี่แหละ ต้องออกคล้ายๆกันแหละเช้ากับบ่ายนะ วันนี้ต้องออกคล้ายๆกัน เก้าห้าครับผมเก้าหก เก้าห้าเก้าหกเก้าสาม ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์สาม เก้าสองศูนย์สองเก้า เก้าสองศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ก็ฟันศูนย์นะครับผม ศูนย์ห้า ศูนย์หกศูนย์สาม เก้าห้าครับผม ต่อไปก็จะเป็นเลขสามตัวนะครับผม สามตัวสามตัว จะมาอีกไหมสามตัววันนี้ ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าสาม ศูนย์ห้าสอง ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสองแล้วก็ศูนย์สามสอง เหมือนกันเลยนะครับผมกับภาคเช้าฟันศูนย์เหมือนกัน เช้ากับบ่ายวันนี้ขอให้มีศูนย์มาครับผม สำหรับแนวทางก็จบไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ